เริ่ม
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ
รัฐมนตรีว่าเพิ่งมาสัมผัส
กับสวนที่
นี่ จะเป็นชั่วโมงตั้งเมื่อไหร่แล้ว
จังหวัดตราดนะคะ ตรงนี้อำเภอเมืองนะคะตำบลอ่าวใหญ่นะคะ วันนี้พามาเที่ยวชมสวนทุเรียนนะคะ ซึ่งมีทั้ง ชะนีหมอนทองแล้วก็กระดุมนะคะ ก็พามาพบกับสมาชิกคนเก่งนะคะ ที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ปุ๋ยตาปลามังกรของเรานะคะ แนะนำตัวหน่อยค่ะพี่
ค่ะชื่อวัจนาธรรมโชติค่ะ
วัจนาธรรมโชตินะคะ ซึ่งวันนี้ที่เรามาดูกันเนี่ยคือแปลงทุเรียนนะคะ ทุเรียนซึ่งด้านหลังนี่คือพันธุ์อะไรคะพี่
พันหมอนทองค่ะ
พันธุ์หมอนทองนะคะ อ๋อ ซึ่งปลูกผสมผสานกันมีทั้งหมอนทอง มีทั้งชะนีนะคะก็
และกระดุม
กระดุมด้วย ตอนนี้พี่นำมาผลิตภัณฑ์ตาปลามังกรมาใช้เนี่ย ตั้งแต่ทราบว่าตั้งแต่ปีที่แล้ว
ปีที่แล้ว
ได้ไปชมโรงงานไหมคะ
ไป <laughs> ไปนะ
อ๋อ ไปนะคะ แล้วก็สั่งมาใช้
สั่งมาใช้
เท่าไหร่คะจำนวน
ประมาณ1 ตัน
ประมาณ1 ตันนะคะ20 ลูกก็เนื้อที่ตรงนี้สวนตรงนี้นะคะ ก็ประมาณ10 ไร่ได้ไหมคะ
11 ไร่พร้อมสระน้ำ
11 ไร่นะคะ พร้อมสระน้ำก็ประกอบไปด้วยก็มีจะมีเงาะด้วยใช่ไหมคะพี่อ๋อก็
อาจจะมีเงาะด้วยรวมกัน
นะคะแล้วเราจะมาถามถึงว่าอย่างทุเรียนเนี่ยต้นนี้กี่ปีคะพี่ต้นนี้
โอ้7-8 ปีละ
7-8 ปีแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นฤดูฝนนะคะ วันนี้ก็วันที่ 28 นะคะ 28 สิงหาคมนะคะ ซึ่งจากต้นนี้ 7-8 ปีตกลูกเลยใช่ไหมพี่
ตกลูกละ 3-4 ปีละ
ตกลูกมา 3-4 ปีแล้วนะคะ ก็ ถ้าดูความสมบูรณ์แล้วเนี่ยพี่คิดว่า ให้พี่ลองพูดนิดนึงว่าความสมบูรณ์ของใบของลำต้นพอใจไหมคะ
อ๋อ ก็พอใจ เพราะเราทำแบบธรรมชาติอยู่แล้วไง
ธรรมชาติทราบว่าไม่เคยฉีดยาเลย
ใส่ปุ๋ยอินทรีย์
ไม่เคย
ฉีดเหมือนกันแต่ฉีดน้อย
อ๋อ ซึ่งถ้าเทียบกับ
<laughs> ก็ต้องฉีดบ้าง
ของคนอื่นเขานี่เราจะฉีดน้อย
อ่ะ เขาฉีดบ่อยอ่ะจ้ะจ้ะ
แทบจะเรียกว่าโลเคมี <laughs> นะคะ ภาษาศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ
<laughs>
ก็ปลอดสารพิษนะคะ แทบจะเรียกได้ว่าปลอดสารพิษนะคะ
วิธีใส่
วิธีใส่ยังไงคะ
ก็ใส่รอบตรงพุ่มนี่เลย
ใส่ รอบทรงพุ่มเลย ซึ่งตอนนี้เป็นช่วงที่เราเอาใบอันนี้
อันนี้เริ่มจะเก็บใบใกล้จะออกดอกแล้วเพราะใกล้เดือนพฤศจิกาอะไร
อ๋ออันนี้ช่วง พฤศจิกานี่จะได้ดอกจะดึงดอกแล้วใช่ไหมคะแล้วอยากทราบว่าอย่างที่เราเอาใบกบเนี่ย
ออกแล้ว ตุลาพฤศจิกาเริ่มแล้ว อาจจะดึงดอกแล้ว
อย่างพี่เอาใบก
อ๋อไม่กบเพราะร่วงธรรมชาติอยู่
บโคน
อ๋อเรื่องธรรมชาติ
อ๋ออันนี้คือร่วงธรรมชาติ แล้วจะมีช่วงไหนคะที่พี่ต้องบอกว่าต้องเก็บใบออก
อ๋อประมาณอีกเดือน
อีกเดือนนึงก็จะเป็นเดือนกันยา
อีกเดือนก็เริ่ม
ปลายกันยา
เหมือนตากดินค่ะเหมือนตากดิน
อ๋อ
อ๋อ เหมือนตากดินนะคะ
ตากดิน
ช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลย
เออ ฝนตกทุกวัน
ฝนตกทุกวัน แล้วก็สภาพก่อนหน้าที่ว่าฝนจะตกเนี่ยพี่สภาพใบสภาพต้นสภาพพุ่มเนี่ยสวยไหม เป็นอย่างนี้มาตลอดเลยหรือว่า
ก็เป็นอย่างนี้ตลอดอ่ะ
อ๋อ ก็คือถือว่าพอใจ
อืม
เหมือนพอใจธรรมชาติ
ใช่ไหมพี่ อ๋อพอใจธรรมชาตินะคะ
ไม่นั่นเกิน <laughs>
ก็ นะคะ อันนี้ก็อยากให้ดูต้นนี้จังเลยอ่ะ กล้องลองเดี๋ยวให้พี่เดินมากล้องนี้ต้นนี้นะคะ ที่เราพบที่เราเห็นนะคะ ก็จะเห็นได้ว่า อย่างนี้นะคะ
ดูราก
จะเห็นได้ว่าความอุดมสมบูรณ์มีหอยทากนะคะ แล้วก็จะเห็นว่ามีเม็ดปุ๋ยอยู่นะคะ พี่ลองดูนะคะ
แล้วมาดูรากนะครับถ้าเขี่ยนะครับรากฝอยนะครับ
มาดูราก
รากฝอยของพืชจะดีมากนะครับ รากฝอยแตกดี
นะคะ นี่ก็ได้ค่ะพี่ อันนี้จะเห็นฟาร์มชัดเจนมากนะคะเนี่ยกล้องทางนี้นิดนึงค่ะ ทางนี้นะคะ ทางมือสาวนี่นะคะ จะเห็นว่ารากนะคะ รากอากาศนี่สวยมากเลยนะคะก็
รากฝอยแตกดีนะครับ
รากฝอยแตกดีนะคะ
ทำให้พืชสามารถกินอาหารได้ดี
แล้วก็ยังเห็นเม็ดปุ๋ยนะคะ ซึ่งเป็นตัวละลายช้าตัวนี้นะคะ ค่อยๆปลดปล่อยธาตุอาหาร บี้ดูนะคะ จะเห็นว่าเม็ดปุ๋ยของเราบี้ดูก็จะเห็นเป็น
กากเปลือกไม้
กากเปลือกไม้นะคะกากเปลือกไม้ที่เห็นอยู่ก็มีความแตกตัวหมดนะคะ ตัวนี้จะสามารถทำให้ เป็น อะไรนะเป็นอินทรีย์วัตถุนะคะทำให้
อินทรีย์วัตถุ
ร่วนซุยนะคะทำให้รากพืชเดินทางหาอาหารได้ง่ายนะคะโอเค
ที่สอบถามนิดนึงนะครับว่า
นะคะ
ระยะใส่นะครับใส่ได้ทั้งทุกระยะเลยไหม
อันนี้ก็ใส่ ได้ทุกระยะ
นะครับ
แล้วแต่เราจะใส่เนาะ
ช่วงนี้บำรุงต้นก็คือใส่ละ
ใส่แล้วอันนี้ใส่แล้ว
อันนี้ใส่ตอนบำรุงต้นเสร็จ
บำรุงต้น
ใส่บำรุง
ใบอ่อนแตกดีไหมครับ
แตกดีค่ะ
อ๋อแปลกดีตอนนี้เริ่มเป็นใบเขาเรียกใบอะไรนะ
ใบฉลาด
ใบฉลาด
ใบฉลาดนะครับ
ใบฉลาดแล้วนะคะ
นะครับอ๋อดูใบฉลาดเยอะนะครับหลังจากแตกใบอ่อนนะครับทั้ง
ใบสวยมากนะคะ พี่ใบดำใบหนาเงาเลยนะคะ
ครับ
แล้วใบ
ครับ
เคมีอยู่
เขาเรียกว่าสมบูรณ์
นะถ้ามีโรคแล้วก็
ไม่ค่อยมีโรค
แล้วก็ช่วงดอกออกนี่ใส่ทำดอกได้ไหมครับใส่บำรุงดอกได้ไหม
ได้ค่ะพอออกดอกแล้วใส่ได้เลยแล้วรดน้ำนั่งรดน้ำ
อ๋อออกดอกแล้ว อ๋อรดน้ำ
พี่ซึ่งพื้นที่ตรงนี้เรียกว่าสมบูรณ์ใช่ไหมคะเพราะว่าจากที่เห็นเนี่ยเห็นไส้เดือนเยอะมากนะคะ พี่อยากให้ดูว่าไส้เดือนเนี่ยเยอะมากแล้วปกติเนี่ยก่อนหน้านี้ไส้เดือนเยอะอย่างนี้อยู่แล้วหรือเปล่าพี่
ครับ
เยอะเยอะอยู่จ้ะ
อ๋อแสดงว่า สภาพพื้นที่ของพี่เขาบำรุงดูแลดีมากนะคะ
ครับ
เนื่องจากพี่เขาไม่ค่อยเน้นปุ๋ยเคมี ใส่อินทรีย์แล้วก็จะลดยาฆ่าแมลงไปได้เยอะนะคะ
ครับ แล้วก็ผสมปุ๋ยเคมีไหมครับตอนใส่ หรือว่าใส่เดียวๆอ๋อตอนพักฟื้น
ที่ใส่ข้างนี้ใส่เดียว
อ๋อ
นี่ใส่เดียว
ๆเมื่อก่อนใส่เคมี
อ๋อเมื่อก่อนนี่ใช้เคมีตลอด
ก็ปนอินทรีย์กันแต่ยังไม่ถึงต้น
ปนอินทรีย์บ้าง อ๋อครับแต่ตอนนี้
แต่ตอนนี้เอามาใส่เดียวๆเลย
อันนี้ใส่เดียวๆเลย
นะครับแล้วก็บำรุงผลนี่ใส่เดี่ยวไหมครับ
บำรุงผลใส่เดียวได้ใส่ได้ค่ะ
หรือว่า แล้วของพี่นี่ผสมหรือว่าใส่เดี่ยวส่วนนี้ ผสมเคมีไหม
ใส่ ยังไม่ผสมเลยค่ะลองจะทดสอบดู
อ๋อนี่คือใส่เดี่ยว คือใส่เดี่ยวมาตลอด
ใส่เดียวเลยเพิ่งปีเนี่ย
อ๋อ
ปีนี้
ใช่
ปีนี้
นะคะ
ปีเนี่ยที่
คือใส่เดี่ยวมาตลอด
ปีนี้เริ่มใส่ดอกแล้วนะคะ
อ๋
เริ่มใส่ดอกแล้ว
อ๋ออยากให้อย่างกับต้นนี้นะคะ
อ
ต้นนี้อย่างกับให้กล้องซูมดูต้นนี้นิดนึงนะคะ อยากให้ทราบอย่างกับต้นนี้นะคะทรงพุ่มกี่ปีคะพี่
อันนี้เนี่ยก็7-8 ปีเท่ากัน
7-8 ปีเท่ากันนะคะ ผลผลิตอยู่ประมาณต้นนะคะ ได้50ลูกนะคะ อยู่ประมาณ
ต้น50ลูก
ถ้าคิดเป็นลูก
50 ลูกไว้ได้ค่ะ
อันนี้ไว้ได้50 ลูก
ได้ 50 ลูกนะคะ
ไว้ได้ค่ะ
ปีที่ผ่านมาที่เก็บไปนี่คือ50ลูกได้
ได้
แล้วก็ กิโลเท่าไหร่ครับตอนเข้ามารับถึงสวน
ตอนนั้นของเรามันก็6-70
อันนี้พันธุ์อะไรครับ
หมอนทองอ่ะ
หมอนทองกิโล
70
ค่ะ
70โอ้โห
ลูกละ3กิโลครึ่งนะคะ ประมาณ50 ลูกนะคะ
3 กิโล 4โลนะใช้ได้เลย
3 กิโล 4 กิโลนะคะ
4โล 50ลูก
50ลูกนะคะกิโลละ 70 นะคะ
กิโลละ 70รับถึงสวน
รับถึงสวน
โอเค
ได้ยินว่า10ไร่สวนนี้ได้ไป
หย่อนล้านนิดเดียวใช่ไหมคะ
หย่อนล้านนิดๆ <laughs> แล้วต้นทุนประหยัดไปเยอะใช่ไหมครับ
ประหยัดเยอะเลย
ประหยัดเยอะแล้ว
ประหยัดเยอะ
เพราะ
นะครับ
นะคะ
เราไม่ค่อยใช้เคมีเท่าไหร่
อ๋อ
อ๋อนะครับก็ถือว่าเอามาใช้แทนปุ๋ยเคมีได้เลย
จ้ะ
ใช้แทนได้เลยอ่ะ
อ๋อโอเคนะครับก็
โอเคนะคะก็
ดูทรงนะครับดูสวนสภาพใบนะครับสภาพลำต้นนะครับแล้วก็เอาใส่บำรุงได้ทุกช่วง
จ้ะนะคะก็
นะครับก็ ทิ้งท้ายนางสาวทิ้งท้ายกับพี่นิดนึง
ทิ้งท้ายนะคะกับอยากให้ฝากบอกอะไรกับสมาชิกสหกรณ์ที่ได้ข่าวว่าศุกร์นี้ก็จะเยี่ยมชมโรงงานแล้วนะคะ สมาชิกโดยนำทีมโดยกำนันนะคะ
ค่ะ
ก็จะพาไปดูโรงงานอีกเที่ยวนึงนะคะ ก็เที่ยวนี้ได้ไปไหมคะพี่
<laughs>
ได้ไปไหม
ไปจ้ะ
อ๋อเที่ยว
เอาไป
ไปเลยค่ะ
นี้ไปรอบสองเลยนะคะ ก็ยัง
ไปรอบสอง
ติดใจอยากฝากอะไรให้กับสมาชิกที่ดูวิดีโอ
ติดใจ
present ตัวนี้นิดนึงค่ะ
อ๋อ
คุยเลยแนะนำให้เขาใช้อะไรเงี้ย
อ่าจะ ก็อยากให้ลองใช้แบบที่เราทำอยู่
ครับ
ว่าเราก็จะได้ลดต้นทุนจากใช้เคมี
ค่ะแล้วก็
อ๋อ
เพราะมันมีราคามีแพงอ่ะ
แล้ว ผลผลิตดีขึ้น
แพง
ผลผลิตดีขึ้นนะคะ
ผลผลิตดีขึ้นเพราะ
คุณภาพ
แล้วก็
ต้นทุนเราต่ำ
ดีขึ้น อ๋อต้นทุนเราต่ำ
ต้นทุนเราต่ำ
ประหยัด
ก็อยากให้จะให้
คุณภาพชีวิตเราก็ดีขึ้น
ก็ดีขึ้นเพราะเราไม่โดน
แล้วก็นะคะ
ไม่
สารเคมีด้วย
โดนสารเคมี
ใช่นะคะ แล้วก็ฝากไว้อีกเรื่องหนึ่งปี
เออ
58 AEC นะคะ เราต้องช่วยตัวเราเองแล้วนะคะ ใครมาช่วยเราไม่ทันแล้วนะคะ ในปี 58 นี้ก็ขอให้สมาชิกทุกท่านนะคะ มีความสนใจนะคะ เยี่ยมชมโรงงานนะคะ ติดต่อได้นะคะ ทางบริษัทปุ๋ยอินทรีย์เกษตรไทยยินดีต้อนรับสมาชิกเกษตรกรทุกท่านนะคะ ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่มากนะคะ ที่อุตส่าห์เสียสละเวลาพามาเยี่ยมชมนะคะ ก็มีสวน ทุเรียนนะคะเรามีสวนเงาะสวนยางด้วยนะคะ เราก็ยินดีก็วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่มากนะคะ ก็ขอขอบคุณค่ะ
จ้ะ